สวัสดีครับพบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง AminTV อีกครั้งนะครับ วันนี้เฮียมาเล่าสู่กันฟังนะครับ พอดีมี FC ที่เป็นไรเดอร์นะครับ ได้มาแวะเวียนมาซื้อน้ำนะครับ ที่ร้าน กาแฟที่เฮียเปิดไว้ที่พหลโยธิน 69/8 นะครับ มาพูดคุยกันนะครับ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับ มีไอเดียใหม่ๆ และเฮียจะเล่าไอเดียคร่าวๆแล้วกัน แล้วลองไปทำดู จริงๆไอเดียพวกนี้มันมีคนทำมากมาย นะครับ แต่ว่าบางคนอาจจะมองข้าม ไปมีไอเดียหนึ่ง อันนี้ไม่ใช่ไม่ ภาพรวมแล้วกัน ไอเดียที่เฮียไปเห็นพอดีอ่ะเมียเฮียชอบสั่งอาหารในกรุงเทพถูกปะถ้าเราสั่งผ่าน Delivery ให้ส่งทันทีณตอนนั้นๆน่ะ ราคาค่าส่งก็จะแพงถูกปะ เช่นในเยาวราชนะครับสีลม นะครับสาทรที่มีร้านดังๆอยู่ถ้าเราสั่งจากนู่นมานี่สะพานใหม่ก็อย่างน้อยก็ต้อง 200-300 ค่าส่ง จะมีคนนะครับที่ไปติดตามร้านดังๆนะครับร้านที่ตามกระแส แล้วมาโพสต์อยู่ในกลุ่มพวกกลุ่มอย่างเช่นถ้าอยู่สะพานใหม่ก็จะเป็นกลุ่มสะพานใหม่สายใหม่บางเขนดอนเมืองพวกนี้ นะครับหรืออยู่นนทบุรีที่เฮียเห็นเนี่ยนนทบุรีนะ สมมุติว่าร้านก๋วยจั๊บละกันเจ้าหนึ่งในเยาวราชเลยเจ้าดังเลยเจ้านี้โอ้โหช่วงนี้ทำไมกำลังเป็นกระแสแต่แล้วในเยาวราชทั้งเส้นเนี่ยมันก็มีหลายร้านถูกปะ เขาก็อาจจะไปลองกินก่อนไปลองกินถ่ายรูปนะครับลองกะปริมาณราคาเท่าไหร่ เสร็จแล้วเนี่ยเขามาโพสต์รับหิ้ว ถูกไหมอันนี้ก็เป็นอาชีพหนึ่งที่ไรเดอร์อาจจะไปเจอร้านอร่อยร้านดีๆถ่ายรูปขอถ่ายรูปหน่อยนะครับอันเนี้ยถ่ายรูปกำลังทำอย่างเงี้ยขอ แม่ค้าครับขอถ่ายรูปนิดนึงถ่ายวิดีโอเอาไปลง TikTok เอาไปลง Facebook เอาไปลง YouTube อ่ะมันก็ทำได้ถูกปะเพียงแค่เราเอ่ย บอกว่าขอถ่ายรูปหน่อยเชื่อเหอะ พ่อค้าแม่ค้าสมัยเนี้ยไม่ห่วงวิธีการถ่ายรูปแบบนี้เลยถ่ายเลยเต็มที่ลูก จะบอกให้วันนั้นนะเฮียใส่เสื้อ lineman ช่วงตรุษจีนเฮียจะไปหาซองสีแดงมาขาย เอ้า ไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าลดให้สำหรับ lineman ไปลองขายดูก่อน ถูกป่ะเขาเห็นว่าเราเป็น lineman เราสามารถไอ้นี่ได้ขายให้เขาได้แล้วก็ สรุปแล้วกลัวว่าขายก็ขายไม่ออกก็คือมาลองนิดนึงถูกป่ะลงทุนสักหลักร้อยแล้วก็มาซื้อมา 7-8 เซต ก็ประมาณ100นิดๆนะครับก็มาลองขายดูขายไม่ออกก็ไม่ขายแหละ อ่ะมาเข้าเรื่องตัวนี้ เมื่อเราโพสต์ใช่ปะอาจจะมีค่าส่ง50 บาทค่าหิ้วราคาพอดีโพสต์ว่าเราจะไปซื้อวันนี้ ส่วนมากหลายๆคนเนี่ยจะไปซื้อ เสาร์อาทิตย์วันหยุดนะครับเพื่อ เพื่อเหมือนแบบเป็นวันหยุดของหลายๆคนของลูกค้าเนาะแล้วพอเขาทำเป็นประจำเนี่ย มันจะมีลูกค้าประจำที่เขาสั่งเว้ยเพราะอะไรว่าคือ อันเนี้ยอย่าเร่งเขานะเพราะว่าเขาอะจะไปซื้อให้เสร็จแล้วเขาจะรวบรวมออเดอร์เนี่ยไปกระจายส่งให้ที่หลังอย่าไปเร่งเขา นะครับเพราะว่าพวกนี้มันไม่ได้แบบรับมาออเดอร์เดียวแล้วมาส่งเลยแต่เขารับหลายๆออเดอร์เช่นสมมติว่าเขารับ10ออเดอร์ค่าหิ้ว50บาทก็ได้แหละ500บาทในวันเสาร์อาทิตย์ที่เขาว่าวันว่าง นี่ก็ไอเดียหนึ่งนะครับมาบอกกัน เหมือนกันถ้าคุณน่ะมีร้านแถวแล้วมันเป็นร้านดัง ในละแวกของตัวเองอ่ะลองทำก็ได้ไปโพสต์รับหิ้วเลยนะครับเมื่อเรามีแบบ มีเครดิตที่ดี มีความน่าเชื่อถือเนี่ยเดี๋ยวลูกค้าก็สั่งเองนะครับก็ลองไปลองสั่งจากค่าเจ้าอื่นก่อนได้ว่าเขาทำยังไงวิธียังไงนะครับลองศึกษาไปก่อน มีแล้วก็อีกอันหนึ่ง นะครับ เคสเนี้ยนะครับก็คล้ายๆกันนะครับคือ เคสเนี้ยเขาจะ เหมือนเป็นไรเดอร์ในโซนสมมติเขาวิ่งโซน A สัก1โซนเนี่ยมีร้านอาหารที่เขาคิดว่าเขารับร้านเนี้ยเป็นประจำแล้วร้านเนี้ยอร่อย รสชาติดีเช่นสมมติอาหารตามสั่งแล้วกัน รสชาติดีอร่อยขายกี่โมงครับป้า8โมงถึงบ่าย2จดไปเลย8โมงถึงบ่าย2คุยกับป้าเลยป้า ผมอ่ะ จะช่วยป้าขายของ แต่ผมอ่ะจะขอเมนูป้า แต่ราคาเนี่ยจะไม่ใช่ราคาป้านะ เป็นราคาที่ผมบวกให้กับลูกค้าแล้วเช่นสมมุติว่า ป้าขาย50ผมบวก 6ผมบวกไป10บาทพอ ถูกป่ะแต่ปกติป้าเนี่ยถ้าขาย50ป้าจะไปขายในแอปเนี่ยอย่างน้อยก็ต้อง70ถูกไหม70 75นะ ป้าก็ต้องขายประมาณนี้เดี๋ยวผมขอบวกแค่10บาท นะครับทุกเมนูเลยบวกขึ้นไป10บาท แล้วผมขอรูปอาหารแล้วเดี๋ยวผมจะทำ โบรชัวร์ไปขายกับลูกค้าของผมเอง ดีไหมป้า ไปตกลงกับเขาไว้ ทำสัก 3-4 ล้าน อาจจะเช้ากลางวันเย็นก็ได้แล้วก็มีกลุ่มของเราเองก็ได้มีกลุ่มเพื่อนไรเดอร์ของเราที่วิ่งไรเดอร์กันเป็นประจำอยู่ในละแวกนั้น นะครับไอเดียจะประมาณนี้ ลองไปหาดูแล้วลองไปทำดูในพื้นที่ของตัวเองในต่างจังหวัดเนี่ยน่าทำในต่างจังหวัดเนี่ยน่าทำเลยเพราะว่าบางคนเนี่ยเขา ค่าส่งเนี่ย เดี๋ยวนี้เห็นป่ะแอปค่าส่ง15 GP ร้านอีก30สมมติเขาสั่งอาหาร100บาท ถูกป่ะบวก GP 103 140ค่าส่งอีก15สรุปแล้วเจ้านั้นอะค่าส่งคือ55บาท ถูกไหมก็คือ155เลยถูกไหมแต่ถ้าเขา เอาจากป้าไป100บาทไรเดอร์ไปบวก เป็นค่านายหน้าเนาะอีก10บาทก็เป็น110บาทเองลูกค้าสั่งสัก3อย่าง บวก30อ่ะหรือจะถ้าสั่งขั้นต่ำคือ3 3หรือ4กล่องก็ได้ขั้นต่ำคือ4กล่องครับ ถ้าต่ำกว่า4กล่องเนี่ยบวกค่าส่ง20ไรเดอร์ได้เต็ม ร้านค้าได้เงินไวเงินหมุนเวียนไวนะครับเทคนิคนี้ลองไปทำดูแล้วลองไปทำ กับ อย่างอื่นก็ได้เช่นคุณจะไปรับซื้อของในรับจ่ายตลาด แม่ค้าบางทีอ่ะเขาไม่มีเวลาไปจ่ายตลาดหรอกลองไปคุยเขาดูป้าพวกนี้ขายของกี่โมงแล้วป้าจะซื้ออะไรบ้าง อาจจะคิดค่าจ่ายตลาดไปก็ได้เฮ้ย ป้าผมอ่ะวันนี้เฮียแนะนำคนที่มาซื้อของ ซื้อน้ำเฮียมา บอกว่าในซอยเฮียเนี่ย ตรงเนี้ยมันเป็นโกดังเก็บของเป็นโกดังเก็บพลาสติก เป็นพวกถุง กล่องโฟมร้านขายของถุงพลาสติกทั้งหลายอยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดแล้วราคาถูกกว่าในตลาด เวลาจะหาลูกค้าก็มาซื้อที่นี่ก็ได้ นะครับและไอ้ฝั่งข้างๆบ้านเฮียเนี่ยเป็นร้านขายส่งเหมือนร้านขายของชำแต่เป็นส่งที่เป็นลังๆๆเขาเปิดตอนเช้ามืดถึงประมาณ 9-10 โมงก็ปิดเฮียก็บอกเขาไป นะครับแนะนำเขาเผื่อเขาจะได้ลูกค้า นะมีอะไรเราแนะนำกันบอกกันแล้วบางทีอาจจะเป็นเครือข่ายที่ใหญ่ขึ้นมาก็ได้เหมือนกันเฮียเคยแนะนำอย่าง ผู้ป่วยติดเตียงหรือคนที่ไม่สามารถออกมาซื้อยาได้ไม่สามารถออกมาซื้อแพมเพิร์สได้อันนี้ก็อีกอันหนึ่งนะครับบางคนเนี่ยมีเงินนะแต่ไม่สามารถออกมาได้ บางคนแก่บางทีต้องใส่แพมเพิร์ส ถ้าอยู่สะพานใหม่เนี่ยมาซื้อเลยร้านชัยมงคล ที่อยู่ถ้ามาจากสะพานคปอ.ลงมาเนี่ยร้านชัยมงคลจะเป็นร้านขายอุปกรณ์พวกการแพทย์และร้านนี้ขายถูก ลองไปดู รับซื้อยาก็ได้ร้านยาสอเจริญเภสัช ร้านยาหนึ่ง ไปดูเลยนะครับสองร้านนี้ถูกอยู่ริมถนน นะครับแถบนี้รับหิ้วได้หมดเรื่องยา บริการส่งถึงที่ ถ่ายรูปมาเลยเหมือนกันเนี่ยอาชีพวินมอเตอร์ไซค์เขาก็ทำประมาณนี้นั่นเลยแต่เรา adapt ละกัน adapt ละกัน อันนี้ก็มาบอกเยอะนะมาบอกเยอะมาเล่าให้ฟัง นะครับเฮียก็รู้จักหลายๆร้านแหละแถวๆนั้นนะผู้ใหญ่ เขาก็อยู่ในโรงเจสะพานใหม่บางทีเฮียก็รู้จักเขา เขาจำเฮียได้นะครับเพราะว่า พ่อเฮียก็ในอดีตก็รู้จักคนเยอะ นะครับก็มาเล่าให้ฟังมาบอกแล้วกัน นะครับเพื่อเป็นไอเดียในไปทำในต่างจังหวัด นะครับโอเคนะครับวันนี้จบเพียงเท่านี้ได้ไอเดียอะไรจากคลิปนี้บ้าง รบกวนคอมเมนต์มานิดนึงแล้วกันนะครับแล้วมีไอเดียอะไรใหม่ๆลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้จะได้นำไป ใช้ประโยชน์ในอนาคตนะครับสวัสดีครับ